ทีมที่หนึ่ง
วัตถุดิบหลักทีมแรกก็คือจะเป็นปลาไหลค่ะแม่ แม่คือพลีมาก ผัดเผ็ดปลาไหลค่ะแม่ แม่ยังไงก่อน
เก่งอันเนี้ย อร่อยเลยอ่ะคือมันถึงเครื่องเข้มข้นแล้วก็พอดี
ถ้าไม่เผ็ดมีลูกโดดค่ะ
อืม
มีข้าวไหมคะแม่ปลาลงปลาไหล
ไม่คอเลย
อ่า
ส่วนอีกเมนูหนึ่งอันนี้ต้องราด
อันนี้ไม่ต้องราด ต้องราดด้วย
อ๋อราดน้ำจิ้ม
ซอสค่ะมีน้ำจิ้ม มีเมนูไหมคะชื่อมีเมนูไหม
ปลาไหลราดน้ำปลา
ปลาไหลราดน้ำปลา ยังไงแม่
อร่อยเลย เข้มข้น
ค่ะ
เปรี้ยวเค็มหวานเหมือนร้านอาหารเลย
โอ้โห
แล้วตัวปลาไหลอ่ะ หนังมันกรอบ แล้วข้างในนุ่มๆแล้วไม่ไม่สาบไม่เหม็นเลย
โอ้โห สุดยอด
คือมันคือร้านอาหารเลยนะมันอร่อยแบบอร่อยมากนี่คือเมื่อกี้พี่กินอยู่ที่ตั้มไปเรียกอ่ะคือพี่ยังกินผัดปลาไหลอยู่เลยคือมันอร่อยจริงๆไม่ใช่ว่าแบบว่าแกล้งอร่อยแล้วมันก็แบบ เหมือนมันสับมาโดยที่กระดูกน้อยแล้วอ่ะคืออร่อยเลยอ่ะ